นาว ทิสานาฏอยู่ออสเตรเลีย 9 เดือน รู้เลยว่าเหนื่อยมาก ชีวิตที่อยู่เมืองนอกไม่ง่ายอย่างที่คิด นาว ทิสานาฏอยู่ออสเตรเลีย 9 เดือน รู้เลยว่าเหนื่อยมาก บินไปเรียนต่อที่ประเทศออสเตรเลียตั้งแต่เดือนเมษายน 2566 สำหรับนักแสดงสาวนาว ทิสานาฏ สอนศึก ตอนนี้เป็นเวลา 9 เดือนแล้วที่เธอไปเรียนต่อ ล่าสุดนาวได้ออกมาทำคลิปรีวิวชีวิต 1 วันในออสเตรเลีย โดยเธอเล่าว่า รีวิวในแต่ละวันที่เรียน 1 ตื่นเช้าไปโรงเรียนกัน ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง หลายต่ออยู่ tram รถไฟ bus บางวันฝนตกหนัก Uber only แค่ 30 นาที แต่แพง จบ 2 เรียนทฤษฎีเกี่ยวกับการเก็บรักษาอาหารรวมถึงเชื้อโรคและวิทยาศาสตร์ ปฏิกิริยาเกี่ยวกับอาหารทั้งหมด ซึ่งดิฉันนั่งพอสมควรฟังไม่ออก 3 เปลี่ยนเสื้อผ้ารอเข้าห้อง demo เพื่อดูวิธีทำต่างๆในแต่ละเมนูค่ะ 4 เข้าห้องปฏิบัติ หัวหมุนแข่งกับเวลา มือแหกมือพอง มีดบาด น้ำมันกระเด็น เลอะเทอะทุกวัน โดยเฉพาะวันที่มีช็อกโกแลตคือโคตรเละวงเล็บซักผ้าฉ่ำ 5 หลังจากนั้นทำความสะอาดห้องครัวตามที่เชฟสั่ง 6 กลับบ้านสลบโดยรวมสนุกค่ะ งอแงบ้างนิดหน่อย ได้ขนมได้ชานมก็หายละ